อย่าลืมกดกระดิ่งและกดติดตามช่อง
แต้มเซ็น
โรงเรียนซูซูเดินคือโรงเรียนที่ป่าเถื่อนที่สุดณย่านฝั่งธนเออเออไอพวกโรงเรียนซูซูเดินวันที่พวกแกจะอยู่บนจุดสูงสุดมันจบแล้วเพราะพวกเราโรงเรียนซูซูกระโดดจากโค่นพวกแกลงที่นี่บัดเดี๋ยวนี้แหละเอ้ย เฮ้นั่นคือคำที่พวกขี้แพ้ชอบพูดเหรอวะฮะ เอออย่าอย่ามาเสียใจทีหลังก็แล้วกันนะ เรื่องความเกเรของโรงเรียนซูซูเดินไม่เคยเป็นสองรองใครมากว่าสิบแปดปีแล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องชกต่อยที่ไม่เคยแพ้โรงเรียนคู่อริแม้แต่ครั้งเดียวไปเรียนก็ไม่ชอบใส่ชุดนักเรียนไว้ในกางเกงอีกด้วยดูดบุหรี่ทีกว่าแดกน้ำชอบบูลลี่คนที่อ่อนแอกว่าและไม่ตั้งใจเรียนแต่ทว่าก็มีอยู่เพียงเวลาเดียวที่นักเรียนโรงเรียนนี้จะสงบนั่นก็คือคาบเรียนวิชาศิลปะ
อืมอืม
ที่สอนโดยอาจารย์สมศรี
ไหนเธอลองบอกสิตลอดเวลาหนึ่งเทอมที่ผ่านมาครูสอนเธอมาดีหรือเปล่า
สอนดีมากเลยครับเพราะอาจารย์เก่ง
ถ้างั้นเธอลองบอกครูมาสิว่าการบ้านวาดรูปที่ครูให้ไปใช้เวลาวาดนานเท่าไหร่
สามครับ
สามวัน
สามนาที
งั้นไหนเธอลองทวนโจทย์ที่อาจารย์ให้ไปสิ
อะอาจารย์ให้ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดของตัวเองครับ
ใช่ แล้วนี่เธอวาดอะไรของเธอมาน่ะฮะ
เออเออ <laughs> ผมก็วาดอาจารย์ยังไงล่ะฮะก็อาจารย์เป็นสิ่งสำคัญที่สุดของผมนี่นา <laughs> จริงๆนะครับ
ไม่ต้องมาประจอ เอาล่ะคนต่อไปเธอน่ะ เด็กชายแว่นกล้ามโต มันก็ดีนะที่คราวนี้เธอส่งการบ้านครูแต่ว่า ทำไมเธอถึงส่งกระดาษเปล่ามาฮะ ผมก็ว่าตามโจทย์แล้วนะจารย์นั่นแหละสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับผม งั้นไหนเธอลองบอกมาสิว่าเธอวาดอะไรมา เฮ้ย ออกซิเจน นี่เธอกวนตีนครูอยู่เหรอ เธออยากโดนตีนักใช่ไหม เหมือนอาจารย์จะลืมไปว่าไม้เรียวของอาจารย์นะไม่อาจสร้าง damage ให้กับบัดก้นของผมได้อย่าเปลืองแรงมาตีผมเลยนะครับอาจารย์ <laughs> เอ๋ นั่นมันอะไรนะเออ เออ <laughs> ดูเหมือนว่าพลังที่แท้จริงของฉันก็ตื่นขึ้นมาพอด
หนานี้
ี <laughs> สงสัยที่ฉันตีตูดนักเรียนไปเมื่อกี้จะเป็นครั้งที่หนึ่งหมื่นพอดี <laughs> ปลดล็อกไม้เลี้ยวสีทอง โอ้ my god จะเจ็บแฮะ เอาล่ะหวังว่าต่อไปจะไม่มีใครทำให้ครูเปลืองแรงแล้วนะ
โอ้อาจารย์ครับดูนั่นสินั่นมันอะไรนะฮะ
ฮะ ฮะ อะอะไรกันนี่มันบ้าชัดๆเธอโดนไม้เรียวทองคำของครูตีไปทำไมไม่เป็นอะไรเลย
ไม่เป็นอะไรก็แย่แล้วครับจานเล่นตีผมปิวจนวนรอบโลกไปรอบหนึ่งเอาซะผมเวียนศีรษะเลยล่ะ
แต่ดูเหมือนว่าที่ผมโดนตีตูดไปเมื่อกี้จะเป็นครั้งที่หนึ่งหมื่นเหมือนกันนะครับ เฮ้ย ในที่สุดผมก็สามารถปลดล็อกตูดทองคำได้ โอ้ my god แล้วเธอจะขี้ยังไง
Run it up. Yeah. Mm, kinda check a song. Lately, I just wanna run it up. Mm, count that too. Count it up. Yeah. Count it up. Count it up. Count it up. Lately, I just wanna run it up. Need them ones, I need them fives, need them tens, I need that change. To the safe, got blues inside. Greens and pinks, it's all the same. I still save and roll my change. Take some losses when I play. Charge it to the